ยินดีต้อนรับสู่ RL car Reviews ช่องที่นำเสนอการรีวิวพาหนะรุ่นใหม่ จากทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดหรูมอเตอร์ไซค์ความเร็วสูงเรือพลังงานสมัยใหม่ ไปจนถึงเครื่องบินรบแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ F-36 รุ่นปี 2026 ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ในฐานะเครื่องบินขับไล่เจเนเรชันใหม่ ที่ผสมผสานทั้งความล้ำสมัย เทคโนโลยี และสมรรถนะการบินที่เหนือชั้น F-36 รุ่นปี 2026 ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์กองทัพอากาศสมัยใหม่ ด้วยการออกแบบที่เน้นความเป็นสเตลท์ทำให้สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพรูปลักษณ์ของเครื่องบินถูกออกแบบ ให้มีเส้นสายเฉียบคมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง โดยใช้วัสดุคอมโพสิตขั้นสูงที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง และลดน้ำหนักไปพร้อมกันนี่คือหนึ่งในจุดแข็งสำคัญที่ทำให้ F-36 แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่รุ่นก่อนหน้า เมื่อพูดถึงเครื่องยนต์ F-36 ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นรุ่นใหม่ ที่ให้แรงขับมหาศาล สามารถทำความเร็วได้สูงถึงระดับมอก 2 ขึ้นไป และมีระบบการจัดการพลังงานที่ช่วยให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้น พร้อมประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม เทคโนโลยีใหม่ในการจัดการอากาศพลศาสตร์ ยังช่วยให้การบินมีเสถียรภาพมากขึ้นแม้ในความเร็วสูง หรือการเคลื่อนที่ในมุมที่ยากต่อการควบคุม ระบบอาวุธที่ติดตั้งใน F-36 ก็ถือว่าเป็นจุดขายที่โดดเด่น โดยมาพร้อมแท่นยิงมิสไซล์ภายในลำตัวเพื่อรักษาความเป็นสเตลท์รวมถึงสามารถติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้น และอาวุธนำวิถีล้ำสมัยที่หลากหลายทั้งยังรองรับการใช้งานโดรนเสริมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้แบบเครือข่าย ซึ่งสะท้อนถึงแนวคิดการรบในอนาคตอย่างแท้จริง ห้องนักบินของ F-36 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อตอบโจทย์การทำงานในยุคดิจิทัลแผงควบคุม เป็นระบบสัมผัสและจอแสดงผลขนาดใหญ่ ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจระบบ AI ผู้ช่วยการบินจะคอยประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยนักบินในการตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้น และลดภาระงาน ในสถานการณ์วิกฤตหมวกนักบินยังมาพร้อมระบบ Augmented Reality ที่สามารถแสดงข้อมูลสำคัญโดยตรงต่อสายตาทำให้นักบินไม่ต้องละสายตา จากการควบคุมเครื่องแม้เสี้ยววินาทีเดียว อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่อาจมองข้ามคือระบบป้องกันตนเอง F-36 มาพร้อมระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ของศัตรูและระบบต่อต้านมิสไซล์ที่พัฒนาใหม่ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับภัยคุกคามอัจฉริยะที่สามารถแจ้งเตือน และตอบสนองโดยอัตโนมัติทำให้การรบในอากาศมีความปลอดภัยสูงขึ้นอย่างมาก ในแง่ของการบำรุงรักษา F-36 ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายขึ้นด้วยระบบตรวจสอบอัตโนมัติ ที่สามารถประเมินสภาพของเครื่องได้แบบเรียลไทม์ข้อมูลต่างๆ จะถูกส่งไปยังทีมภาคพื้นดิน เพื่อเตรียมการบำรุงรักษาอย่างเหมาะสม ลดเวลาการซ่อมบำรุง และเพิ่มเวลาที่เครื่องสามารถใช้งานได้จริง ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในการปฏิบัติการทางทหาร การเชื่อมต่อเครือข่ายคืออีกหนึ่งหัวใจสำคัญของ F-36 เครื่องบินรุ่นนี้สามารถสื่อสารกับกองกำลังอื่นๆ ได้อย่างราบรื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่น โดรนหรือแม้แต่ยานรบภาคพื้นทำให้การปฏิบัติการแบบเครือข่ายเต็มรูปแบบเกิดขึ้นจริง เพิ่มประสิทธิภาพทั้งในด้านการโจมตีและการป้องกัน สำหรับการใช้งานจริง F-36 ได้รับการออกแบบ ให้สามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อม และภารกิจที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการสู้รบทางอากาศการโจมตีภาคพื้นการลาดตระเวนหรือแม้แต่ภารกิจพิเศษ ที่ต้องการความเงียบและความแม่นยำสูงจุดนี้ทำให้หลายประเทศมองว่า F-36 คืออนาคตของกองทัพอากาศในทศวรรษหน้า เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง F-35 หรือ F-22 F-36 มีการปรับปรุงที่ชัดเจนในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวที่ดีกว่าระบบอาวุธที่หลากหลายขึ้นความสามารถในการประหยัดพลังงานรวมถึงระบบ AI ที่ช่วยให้การทำงานง่าย และแม่นยำกว่าเดิม ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายประเทศเริ่มสนใจเข้ามาศึกษา และเจรจาซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ ในมุมมองด้านอนาคต F-36 อาจไม่ใช่เพียงเครื่องบินขับไล่ทั่วไป แต่จะเป็นแพลตฟอร์มกลางในการเชื่อมต่อกองกำลังทางอากาศสู่ระบบเครือข่ายอัจฉริยะ มันสามารถกลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ การรบทางอากาศสมัยใหม่ ที่ไม่อาศัยเพียงความเร็วหรืออาวุธแต่ใช้ข้อมูลและการเชื่อมโยงเครือข่ายเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก F-36 รุ่นปี 2026 จึงเป็นมากกว่าเครื่องบินรบแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังทางเทคโนโลยี และนวัตกรรมการบินที่ก้าวล้ำสู่อนาคตอย่างแท้จริง ผู้ที่ได้เห็นหรือศึกษาเครื่องบินรุ่นนี้ต่างก็ยอมรับว่ามันคือหนึ่งในก้าวกระโดดที่สำคัญที่สุดของวงการการบินทหารในศตวรรษนี้ นี่คือการรีวิวและสเปคโดยรวมของ F-36 รุ่นปี 2026 จากช่อง RL car Reviews หากคุณชอบการรีวิวแบบเจาะลึก และอยากติดตามพาหนะใหม่ๆ ทั้งทางบกน้ำ และอากาศอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไป